กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวกัปตันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิวไอ้นาของน้องจ๊ะสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ FC แหละ FC บ่าวกัปตันนี่แหละ ลูกแม่เฒ่าของบ่าวกัปตันแหละ เพิ่นว่าอยากเห็นนาเพิ่นเบิกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดถ่ายรูปส่งไปให้เพิ่นเบิ่ง ก็เลยเพิ่นให้บ่าวกัปตันมารีวิวนาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งธรรมชาติตอนค่ำๆ พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวกัปตันเช่นเก่าเช่นเคย อันนี้เป็นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ของน้องจ๋าเพิ่นเอง อันนี้เพิ่นผู้ใส่อีหมอกอีโม่ง <laughs> เพิ่นย้านดำพี่น้อง ขวัดถ่านเพิ่นนะ <laughs> เดี๋ยวไอ้บ่าวกัปตันสิไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นาเบิกของน้องจ๋าสะหวันนะเขตเพิ่น เพิ่นก็เล่นยูทูบคือกันพี่น้องเอ้ย น้องจ๋าก็ถ้าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามไปเบิ่งไปชมกันก็เขียนเข้าไปก็ได้พี่น้อง น้องจ๋าสะหวันนะเขต เข้าไปติดตามเพิ่นได้ ถ้ามักถ้าถูกใจก็ติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ น้องจ๋าสะหวันนะเขตชื่อช่องเพิ่น เดี๋ยวบ่าวกัปตันสิมารีวิวไอ้นาให้เพิ่นพี่น้อง อันนี้เป็นเตาถ่านของแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง เตาถ่านเพิ่นได้ลงถ่านไปแล้ว เพิ่นหากะขวัดมื้อนี้แหละ ผู้ เนี่ยถ่านหากะได้จักสอบเองอันนี้ สองสี่ หากะได้ 4 สอบปลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เพิ่นไปไล่งัวพี่น้อง โอ้ ยังบ่ค่ำปานใดพี่น้องเอ้ย ยังแดดอยู่ นาเพิ่นเบิกใหม่เนาะ ปลูกผักหยังแหน่นี่ เออ โอ้ ผักบัวเลยเพิ่น หมากหุ่งแม่แม่เฒ่า เอาหมากหุ่งแม่มาปลูกนะ โอ้ย ส่ำสิกินโลดหมากหุ่งนี่นะ ปลูกเบิดคู่คันเลย เอาเป็นเลียนๆ กันส่ำสิ พุ้น ขายส่งเขาขึ้นสวรรค์พุ้น โอ้ย หว่านหญ้าก็บ่เป็นหยัง เออ ข้อยเห็นในประเทศไทยอะเนาะ ปลูกใส่คันนานี่แหละ ป๊าด ตัวดกขนาด นี่พี่น้อง นาเพิ่นเบิกใหม่ ไฮ่บักใหญ่เลย นาเพิ่นเบิกใหม่พี่น้อง ก็งามอยู่ ก็ใช้ได้เนาะพี่น้อง ป๊าด ตูนมีน้ำขังแล้วบ่นี่นะ คันขาดแหละ โอ้ย บ่เห็นหม่องระบายออก นาไฮ่บักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนก็เป็นนาไฮ่น้อยๆ นี่แหละ ป๊าด โตขาดออกแจทั้งพู้นเลย เบิก หนึ่ง สอง สาม สามไฮ่พี่น้อง นาเพิ่นเบิก นาเบิกสามไฮ่ คะน้าขาดไปแล้วสองป่องพี่น้องเอ้ย <laughs> คะน้าขาดไปแล้วสองป่อง ส่ำสิป้านพี่น้องเอ้ย ฮ่มไฮ่ ตากล้าเพิ่นกำลังงามเลย โอ้ กล้าเพิ่นก็งามอีหลีพี่น้อง กล้าเขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็งาม กำลังขึ้นเลย โอ้ เพิ่นเฮ็ดหุ่นไว้อีกพี่น้องเอ้ย หุ่นไล่ไก่เพิ่นว่า หุ่นไล่ไก่พี่น้อง งาม กล้าเพิ่นงามงาม กล้าเพิ่น พู้น อยู่ซ่งหม่องแคมธาตุพู้นน่ะ เป็นป่าเห็ดเผาะเลยพี่น้อง เห็ดเผาะออกได้แต่เก่า เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน แถวนี้เป็นเดิ่นเห็ดเผาะเลยพี่น้อง ป่าเห็ดเผาะออกเลยแถวนี้ ตอนนี้ยังบ่เห็นมีวี่แววเห็ดเผาะออกเลย ปีกายนี่ป๊าด ทุกคนมาเอาคนละตาสองตาอยู่แถวนี้แหละ มีเห็ดเผาะออกเลย บ่เห็นพอดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะกะ แถวนี้ป่าเห็ดผึ้งเห็ดละโงกเบิดแหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ เห็ดผึ้งเห็ดละโงกออกหลายคือหยังนี่ ตอนปีนี้ยังบ่ทันละมีออกพอดอกเลยปีนี้ ยังบ่เห็นพอดอกป่าโคกแถวนี้ นาเพิ่นเบิกใหม่พี่น้อง นาสามไฮ่ เฒ่าเพิ่นขุดขี้ดินเนาะพี่น้อง ขุดขี้ดินไอ้มาถมคันมันขาดนี่ล่ะ โอ้ รีโวเพิ่นงามขนาด ตรง ตรง ตรงเลย คันนาเบิกใหม่เพิ่นขาดพี่น้องเอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมอีกแล้ว พอ พอ เดินหน้าอีกดูหาจักหน่อยนะ พอแล้ว พอแล้ว เออ พอดีบาดนี่ นี่ เออ ได้อยู่ดอก พอดีงามนะส่ำนี่
ขาดก็ขาดใหญ่โพด
โอ้ย เป็นเวรกรรมอีกแล้ว นาเบิกผัดคันนาขาดพี่น้องเอ้ย
ฝนบ่ทันถืกจักเทื่อมัน
ซออีกแล้ว ซอพ่อน้องจ๋าสะหวันนะเขตอีกแล้ว โอ้ย ห้องเห็ด คันแม่นล้อมน้ำมันบ่เข้ามาน่ะก็บ่ขาดดอก อันนี้ล้อมน้ำเข้ามาหลายใหญ่โพด
ย่านแต่บ่ได้น้ำอยู่
นะ ล้อมน้ำเอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้แหละนี่ ขาดกึ่งปึ่งลงมา ห้วย น้ำสิหลุมไปไส คันบ่หลุมลงมานี่
จนล้น
ป่องเดียวนี่บ่นี่ เออ สองป่องถมแล้วแหละป่องหนึ่ง โอ้ หาเวียกใส่เจ้าของอีกแล้ว
ตอนฝนตกบัดวิ่งเข้ามาบ้าน
ฮะ
ตอนฝนตกบัดเข้ามาบ้านเหรอ
เออ บ่ได้มาเบิ่งมัน
ออกมานำบ่ทัน
นาเบิกใหม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ค่อยทางพุ้น หักเสมออยู่ บ่สูง บ่สูง
อ๋อ ตัวพี่น้อง ก้าบ่าวเศษพี่น้องเอ้ย หมู่บ่าวกัปตันนี่แหละ เพิ่นจูบไอ้น้ำตกแต่หัวปีพู้นพี่น้อง จนพอดำแหละ วันพฤหัสบ่สิไอ้ลงดำน่ะ เออ วันพฤหัสสิลงดำพี่น้องเพิ่นว่า เขียวงามอีหลีพี่น้อง นาบ่าวเศษ นาบ่าวเศษหรือว่าเสี่ยเศษนั่นเองพี่น้องเอ้ย นาเพิ่นนี่ไฮ่นาตากล้าหลาย หนองก็หลาย สระก็หลาย นาเพิ่นมีแต่นาเบิกพี่น้อง มีแต่นาเบิกนาเพิ่น เพิ่นยังเป็นผู้บ่าวเป็นวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย อายุแก่กว่าบ่าวกัปตัน 2 ปี 2 ปีหรือว่า 3 ปีนี่แหละ ประมาณ 29 ปีเนาะ บ่าวเศษเพิ่น แต่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ไปนำกันเป็นหมู่กัน งามอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมหวนๆเลย ข้าวเพิ่นงามขนาด กล้าเพิ่นน่ะ สิดำนาแหละพี่น้องเอ้ย หากน้ำเพิ่นยังบ่มีพุ่นน่ะ น้ำเพิ่นยังบ่หลาย เพิ่นสิดูดจูบตก โอ้ ปลามันแท้นี่ โอ้ ปลามีเสย กล้าเพิ่นพอดีดำเลยพี่น้อง งัวควายเพิ่นหลาย งัวควายเพิ่นก็เต็มคอกพี่น้อง งัวควายเพิ่นเต็มคอกพี่น้องเอ้ย นี่แม่เฒ่าสอนแถวไฮ่นานี่ เออ <coughs> โอ้ย น้ำ คันแม่นว่าอีกหว่าง 2-3 มื้อน่ะ ดำได้เนาะ เออ สิดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ดำนาเด้อพี่น้อง โอ้ เป็นตาม่วนแท้บาดนี้ สิดำนาแหละ กล้าบ่าวกัปตันหากะออกพี่น้อง <laughs> ทางหน้าบ่าวเศษเพิ่นสิดำนาแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นดูดน้ำตกแต่หัวปีพู้น เขตนี้เพิ่นตกก่อนหมู่เลยกล้านะ เขตนี้ เป็นตาสิหลกง่ายพี่น้องเอ้ย นาดินทรายพี่น้องเอ้ย ตาสิหลกง่ายกล้าเพิ่นน่ะ จ้อหลกควกควกเป็นตาม่วนจัก ปาโต งัวพี่น้อง งัวเสี่ยบด งัวเสี่ยเศษ <laughs> งัวหมู่ละ บักหลายเต็มคอกพี่น้องเอ้ย งัวพันธุ์ งัวลาดแหน่ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย